สวัสดี ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะคะหรือว่าจะเป็นแขกผู้มีเกียรติและสวัสดีติ่ง D2B ทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วสุดเสียงดังๆต้อนรับ D2B ค่ะ พอแล้วเหรอคิดถึงแค่นี้เหรอ คิดถึงแค่นี้เหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
เรา
หล่อมากอ่ะ โอ้โห วันนี้แดนบีมหล่อไหมคะหล่อไหม สุดๆอ่ะจัดเต็มมากนะคะ
ขอบคุณมาก กังเปาตึงมากตอนนี้
ไม่
ไม่ได้ fitting มาก
แล้วไม่ใช่อะไรนะของผมอะกางเกงขาวมาถึงเฮ้ยพี่กางเกงขาวเหรอกางเกงในมันดำมานะ
ค่ะ
แล้วทำไงรู้ไหม
ทำไงอ่ะ
พี่คอสตูมวิ่งไปซื้อกางเกงในมาเปลี่ยนให้
<laughs> โอเคแหละ
โอเคแล้วพี่
พี่เห็นใน IG
ครับ
ลงมาว่าโอ้บัตรหมดตั้งแต่ผมยังไม่ตื่น
ใช่ครับ
ยังไงตื่นมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นมาก็ดีใจมากครับ
ค่ะ
ร้องไห้เลยครับ
เวอร์แล้ว
ซึ้งมากขอบคุณทุกคนมากครับเนี่ยพูดแล้วน้ำตาจะไหลอีกแล้วเนี่ย แต่จริงครับมันรู้สึกมันเกินคาดมากครับเราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
คือเราห่วงว่าแบบบัตรจะขายหมดหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาแล้วเราทราบข่าวแบบนั้น
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจขอบคุณความคิดถึงในวันนั้นของทุกๆคนมากจริงๆแล้วก็ความคิดถึงในวันนั้นก็ทำให้เกิด แบบคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมาขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากนะครับขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคือจริงๆมันพอจบคอนเสิร์ตครั้งนั้นนะครับบอกตรงว่า เราอิ่ม มันอิ่มไปหมดทุกอย่างมันเหมือนอิ่มทิพย์มันเหมือนแบบมันสุขมากมันไม่รู้เรายังไม่คิดถึงเรื่องที่ว่าเรา จะสามารถมีความสุขอย่างนี้ได้อีกสักครั้งหนึ่งเหรออะไรเงี้ยนะครับมันไม่คิดถึงแบบนั้น
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้คือทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าเล่นอีกทีเหอะได้เงินนะอะไรเงี้ยครับแล้ว ไม่ดีใช่
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเออเออ
อ๋อโอเค คือเขาก็มาคุยครับแล้วก็บอกว่าจริงๆคอนเสิร์ตแบบเนี้ย มันยังมีอีกหลายอย่างมากเลยที่เรายังไม่ได้ทำ
เออ เออ
ในวันนั้นในวันที่2พฤศจิกายนนะครับผม
ค่ะ
เราคิดมาให้เนี่ยอยากทำไหมสิ่งเนี้ยแล้วเขาก็ให้เราดูว่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำไอ้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือคอนเสิร์ตมหัศจรรย์ความคิดถึงเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อ่า
ผมรู้สึกว่า มันน่าทำมากครับ
นี
แล้วก็เลยทำ
่
ความพิเศษนะครับ
เออ
พิเศษทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
แตกต่างทุกอย่างครับ
นี่
ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกอย่างครับ
ค่ะ เออ
เราก็หล่อขึ้นมาก อันนี้ พิเศษจริง
จริงๆมันเถียงไม่ออกจริงๆหลักฐานมันทนโทษ
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะครับ ครับ production ใหญ่ขึ้นมากครับ
ค่ะ
สคริปต์สำหรับคราวที่แล้วถ้าใครได้ไปดูนะครับคราวนี้ทุกคนจะคาดเดาไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราเรียงสคริปต์ใหม่นะครับแล้วก็เล่าเรื่องใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงครั้งที่แล้วเนี่ยมีหลายๆคนนะครับบอกว่าเพลงของ
อืม ค่ะ
D2B ยังที่ไม่ได้ฟังก็ยังคิดถึงอยู่
ค่ะ
ครั้งนี้เราก็อัดเพลงของ D2B เข้าไปเพิ่มอีก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้มีความสุขกันอย่างเต็มที่กับ คำว่า D2B แน่ๆนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะตอนแรกมันจะเป็นแบบไหนนะ
มันจะบึ้ง
โอ้ จากนั้นพอเข้าไปแล้วเราจะได้ความรู้สึกแบบ
มันจะโห
โอ้โหแล้ว
เอางี้เอาง่ายๆผมบอกใบ้ได้แค่นี้จริงๆครับ
คือ ว่า
คือว่าพอเปิดมาเนี่ยมันทำ
ค่ะ โอ้
อันนี้หนึ่งอันนะ
เดี๋ยว
พวกเรานึกภาพตามนะ
จริง
ซ้ำมาก
คะ
แล้วว้าวมีด้วย
ว้า ว
โอ้
มีด้วย แล้วก็มีจะมีฟังดีๆจะมีเสียงช่วงกลางๆจะมีเสียงฮึมฮึม
แล้วช่วงปลายเสียงมีวิ่งวิ่งวิ่ง
มีหมดจริงๆครับมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ
แล้วได้
โอ้โห
D2B ประกอบไปด้วย เสียงดังๆค่ะ เพราะฉะนั้น ถูกต้องค่ะ คุณพ่ออยู่ตรงนี้เหน่งและทีมงานเต็มที่คราวนี้จะปรากฏตัวเยอะที่สุดและทำให้คุณหายคิดถึงแน่นอน
บัตรมี 5,000 นะฮะ 4,000 3,000 2,500 1,500 1,500
500ไม่มี500ไม่มี500ไม่คุ้มทุนแล้ว
อ่า แล้วความพิเศษของบัตร 5,000 คืออะไรอ่ะ
มันจะ
เออ
<laughs> เวทีเห็นเวทีกันได้ยังครับ
ค่ะ
มันอะไรนะ
เห็นแล้ว
มันจะเป็นแขนยื่นออกไปฮะ
เออ
สองมืออย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
มันโอบเราไว้ 5,000
ไอ้ยะ จองบัตรกันวันเสาร์นี้ที่ไหนครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับทุกสาขาครับออนไลน์และออฟไลน์นะครับไปได้ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับที่มาให้กำลังใจกันวันนี้แสดงความคิดถึงซึ่งกันและกันซึ่งพวกเราก็ยังอยากบอกในทุกๆครั้งว่าพวกเราคิดถึงทุกๆคนมากจริงๆนะครับจะทำให้เราได้กลับมาเจอกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและหวังว่าวันเสาร์นี้นะครับทุกๆคนจะพร้อมใจกันซื้อบัตรเพื่อไปเจอกันในวันที่
ค่ะ
4 เมษายนนี้พวกเราสัญญานะครับว่าเราจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เต็มที่ ขึ้นไปอีกเท่าที่เราจะมีความสามารถทำได้คราวที่แล้วนี้เราก็ใส่สุดแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะสุดยิ่งกว่าผมเชื่อว่า D2B มีพลังแฝงอยู่อีกครับเหมือนกับว่าเวลาบ้านไฟไหม้เรายกตุ่มได้ มันจะมีก๊อกหนึ่งครับ
โอ้ เปรียบเทียบซะโบราณ
ประมาณนั้นนะครับ
<laughs> แดนเอ้ยโอเคโอเค
จริงๆครับ
พลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสัญญาครับผม
ค่ะ
วันเสาร์ ที่ถึง ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่มีความสำคัญกับพวกเรานะครับผม ก็ จริงๆถ้าเผื่อไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะฮะ อยากให้ เสียสละเงินทองของท่านนิดนึง
เดี๋ยว
เพื่อ
นี่ชวนซื้อบัตรคอนเสิร์ตหรือบริจาคเงินซื้ออะไรสักอย่าง <laughs> ฮะพี่บีมอ่ะ
ครับผมอยากให้มาสนุกกัน
ตื่นแต่เช้าวันเสาร์
ตื่นแต่เช้าครับวันเสาร์
<laughs> จ้า
ปรับอารมณ์ใหม่ครับ
อ่ะปรับอารมณ์โอเค
สำหรับวันเสาร์นะฮะผมอยากให้
นัก
ค่ะ
ซื้อบัตรกันเยอะๆนะฮะ
แสดงมืออาชีพ
และเดี๋ยววันที่ 4 เมษายนเรามาเจอกันพวกเรา D2B เต็มที่เลยฮะ
คือว่าเรา <laughs> ทุกอย่างครับทุกอย่างจากคราวที่แล้วใช่ไหมครับที่บอกไปเพลง
เต็ม
เต็ม วง
เต็ม
เต็มขึ้น เอฟเฟกต์
ใหญ่
ใหญ่ขึ้น สลิงเหาะบิน
โอ้บิน มา
พร้อมบินใช่ไหม
เหมือนไม่จริงเหมือนพูดเล่นนะ
แต่จริงๆก็คือ
แต่ของจริงครับคราวนี้
จะเต้นเยอะกว่าเดิมไหมคะ
อ๋อเรื่องเต้นเดี๋ยวเราเบาลงนิดหนึ่ง
เต็ม
เต็ม
แล้วเรารู้ว่ามีช่วงไหนที่คุณจะเต้นช่วงไหนที่เราควรจะดึงแล้วเป็นโชว์
ครับ
ช่วงไหนที่เราควรจะดึงมาซึ้งช่วงไหนที่เราควรจะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่สองคนช่วงไหน
ครับ ครับ โอ้พี่เกินไปแล้วนั่น
จะร้องไห้อีกไหมคะคราวนี้
ก็ตาม feel ครับตาม feel ต้องเต้นแข่งกันครับไม่ค่อยเราเห็นเต้นนะ
อ่ามี
เห็นเต้นนะ
ครับร้องไห้ตรงตอนเต้นนี่ใช่ไหม
standee แพตตี้ขึ้นมาอีกรอบไหมพี่
อะไรนะครับ
ไม่มี standee แพตตี้ขึ้นมาอีกรอบไหม
ไม่น่ามีแล้วครับ
คาดหวังยังไงบ้างพี่บิว
อะไรนะครับ
คาดหวังยังไงบ้างกับการทำงาน
ก็จริงๆวันนี้ก็คาดหวังนะว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงแล้วคือผมก็หวั่นๆใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอวันนี้ได้เห็นก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทุกคนยังเต็มที่กับพวกเราอยู่แล้วก็ คิดว่าจริงๆอย่างคราวที่แล้วเราเล่นด้วยความรู้สึกว่าครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะที่เราจะได้เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันผมได้เล่นกับแดนผมได้เจอกับทุกคนแบบนี้ได้เล่นในคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้ในฮอลล์ที่ระดับชาติขนาดนี้นะครับแล้วครั้งนี้มันก็ได้กลับมาอีก ซึ่งก็บอกอีกครั้งนะครับว่าเราก็เล่นด้วยความรู้สึกแบบว่ามันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราใส่เต็มที่แน่นอน
ตอนที่พี่ใหญ่บอกว่าจะกลับมาจัดอีกครั้งนี้ตอนนั้นแบบฟังแล้วเป็นไงบ้าง
คือใจพวกเราอยากจะเล่นอยู่แล้วครับอยากจะร้องเพลงของ D2B อยากจะร้องเพลงกับแฟนๆ D2B อยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างคือเราไม่อยากให้หลายๆคนมองเราว่า ทำอันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจเราอยากรู้สึกว่ามันใจจริงๆแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างที่เราสองคนได้บอกกับทางฝ่ายคอนเสิร์ตกับทาง RS ไปว่าถ้าเกิดว่าจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งถ้าจัดจริงๆต้องถามแฟนๆ D2B ให้เราก่อนว่าอยากเจอพวกเราจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็เขาก็กลับมาพร้อมผลการสำรวจต่างๆนะครับ ว่ามีน้องๆหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้ดู
จริงๆต้องขอบคุณทางทีมคอนเสิร์ตด้วยครับเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วเนี่ย สคริปต์เพลงต่างๆผมคิดว่ามันสมบูรณ์แบบมากเลยจริงๆสำหรับคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้แบบนั้นอีกสักทีหนึ่งไหมซึ่งพอเขาเอาแบบโชว์มาให้เราดูแล้วรู้สึกว่า มันเจ๋งอะมันน่าทำแล้วก็
ครับ
คิดว่าผมอยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้ที่เรากำลังจะทำในวันที่ 4 เมษายนนี้
ครับ
มีส่วนคิดอะไรเพิ่มมากขึ้นจากครั้งที่แล้วไหมคะ ออกความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเราก็ยังอยู่ในฐานะของความเป็น D2B อะครับในการที่เราจะมีส่วนร่วมในการเลือกเพลง นะครับหรือว่าการคอมเมนต์บางส่วนใน part ของดนตรีบ้างเพื่อให้มีความเป็น D2B มากที่สุดหรือว่าสคริปต์บางอย่างที่เราคิดว่าเรารู้จักแฟนๆของ D2B มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้น
จะได้เห็นพี่บิ๊กมากขึ้น
มากขึ้นแน่นอนครับเยอะขึ้น เต็มๆครับ
ก็ก่อนอื่นอยากขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่มีให้พวกเราครั้งที่แล้วมันสุดยอดมากมันสวยงาม มันเต็มอิ่ม มันเต็มมาก ไม่รู้จะหาคำพูดไหนมาอธิบายความรู้สึกครั้งที่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อครับว่าครั้งนี้ถ้าเรามาเจอกัน อยู่ในบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้ธีมมันก็ยังคงเป็นความคิดถึงอยู่ แต่มันเป็นความมหัศจรรย์ความคิดถึง เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าครั้งนี้มันก็จะติดตรึงอยู่ในใจทุกคนไป ตลอดกาลเหมือนกัน บัตรขายวันเสาร์นี้นะครับ ขายตอน 10 โมงครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับกับบัตรราคา 5,000 4,000 3,000 2,500 1,500 แล้วก็ 1,000 ครับ
นะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยกันแล้วก็ไปร่วมเก็บความรู้สึกดีๆความประทับใจของ ในวันที่เราเริ่มรู้จัก D2B กันนะครับก็ขอให้ความประทับใจความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ